อยากรู้ค่ะ ไม่มีเงินทำคาร์แคร์ได้ไหม
ทำได้ แต่ว่า จะบอกงี้ ทุกคนชอบไปติดกับคำว่าจะทำอะไรแล้วไม่มีเงินทำอะไรแล้วไม่มีเงิน ทุกอย่างเราทำได้หมด ถ้าเราไม่ปิดกั้นโอกาสตัวเอง คือถ้าไม่มีเงินจริงๆ ไม่มีเงินสักบาทเลยเนี่ย เราก็อาจจะต้องเริ่มจากการไปสมัครงานเป็นพนักงานล้างรถ เพื่อให้มีรายได้เข้ามา พอมีรายได้เข้ามาเราก็เริ่มวางแผนการเงิน วางแผนเก็บเงินว่าเราอาจจะมีเป้าหมายว่าต้องเก็บเงินกี่ปีถึงมาเริ่มเปิดคาร์แคร์อาจจะเปิดจากเล็ก ๆ ไปก่อน หรือว่าถ้าอยากเป็นช่างขัด อาจจะเริ่มเป็นพนักงานล้างรถแล้วเก็บเงิน แล้วก็ไปหาคอร์สอบรม ไปฝึกในการเป็นช่างเพื่อได้ความรู้มาต่อยอดธุรกิจ อาจจะกลับมาเป็นช่างแล้วก็มีรายได้ที่ดีกว่าเดิม พอมีรายได้ที่ดีกว่าเดิม เป็นพนักงานล้างรถแล้วก็เริ่มเก็บเงิน เริ่มเก็บต่างๆ เสร็จแล้วปุ๊บพอถึงเวลาที่เราพร้อมก็ค่อยมาลงทุนมีกิจการคาร์แคร์ของตัวเอง โดยเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้